วิบากกรรมองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์ถูกเช็คบิลระนาว นักรบคนรับใช้นาย ถึงนาทีนี้หลายคนที่รายล้อมประยุทธ์ที่อยากอาสาเป็นองครักษ์พิทักษ์นาย คงต้องคิดกันหนัก และต้องมั่นใจจริงๆว่าตัวเองไม่มีแผลให้คู่ต่อสู้หยิบฉวยมาเล่นงาน ไม่เช่นนั้นชะตากรรมก็คงไม่ต่างกับศิระปารีณาที่แทบไม่มีผู้ใหญ่เหลียวแล เส้นทางนักรบหรือองครักษ์พิทักษ์ประยุทธ์มีอันต้องจบเห่กันแทบทุกราย แทนที่จะได้เลื่อนชั้นยศ ปูนบำเหน็จจากการเป็นหัวหมูทะลวงฟัน คอยปกป้องนายจากศัตรู ที่จะเข้ามาขย้ำสถานการณ์ กลับไม่เป็นเช่นนั้นเลย เมื่อถึงคราวตกทุกข์ได้ยาก นายที่ว่าใหญ่แค่ไหนก็ตาม พระห้อยคอที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เพียงใดก็ตาม ก็ไม่เห็นจะช่วยให้พ้นวิบากกรรมไปได้เลย ล่าสุดกรณีของเอ๋ ปารีณา ไกรคุปต์ที่ถูกศาลฎีกา พิพากษาให้พ้นตำแหน่งสสรวมถึงถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปี ฐานผิดจริยธรรมรุกป่าที่จังหวัดราชบุรี ประเด็นรุกที่ป่ากลายเป็นหอกที่ย้อนศรกลับมาเล่นงานปารีณา เมื่อเธอพยายามตรวจสอบที่ดินของนางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจ มารดาของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่อาจครอบครองที่ดินโดยมิชอบ ก่อนที่ปารีณาจะโดนนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ เมื่อครั้งเป็นคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคไทยรักษาชาติ ยื่นปปช.ตรวจสอบการครอบครองที่ดิน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ ที่เป็นฟาร์มเลี้ยงไก่ ว่ารุกป่าสงวนเช่นเดียวกัน จนกลายมาเป็นบทสรุปเมื่อศาลฎีกา มีคำพิพากษาส่งผลให้ชีวิตทางการเมืองของปารีณา สสสี่สมัยแห่งเมืองโพธาราม ราชบุรี ในวัยย่าง สี่สิบหก ปี ที่เคยฝากวีรกรรมแสบๆคันๆ สร้างสีสันให้กับสภาและการเมืองไทยอย่างมากถึงคราวต้องปิดฉากลง ก่อนหน้านี้องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ก็มีเหตุให้ต้องพ้นจากตำแหน่งสสมาแล้ว คือศิระเจนจาคะ หลังถูกร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เหตุขาดคุณสมบัติความเป็นสสเนื่องจากเคยต้องคำพิพากษาจำคุกในคดีที่เกี่ยวกับทรัพย์เมื่อปี สามแปด ทั้งยังถูกสภาเรียกเงินคืนกว่า แปด ล้านบาท ส่งผลให้ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของฝ่ายค้าน ที่แม้จะขยับไทม์ไลน์ออกไปในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ตาม แต่ถึงอย่างไร เป้าใหญ่ก็หนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่จะถูกซักฟอกอย่างดุเดือดเลือดพล่าน โดยไร้เงาสององครักษ์อย่างศิระปารีณา คอยเบรกและตีรวนฝ่ายค้าน จึงต้องติดตามว่าสสพลังประชารัฐคนไหนจะกระโดดเข้ามาสวมบทบาทที่สองคนนั้นเคยทำไว้ ซึ่งดูแล้วคงไม่มีใคร กล้าห้าวหาญปะฉะดะ บูไม่เลือกหน้าเช่นนั้น ขณะที่องครักษ์นอกสภาคนสำคัญ ที่คอยพิทักษ์ประยุทธ์มาอย่างเสมอต้นเสมอปลาย อย่างแรมโบ้อีสาน เสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ที่คอยตอบโต้ประเด็นการเมือง ปกป้องนายกแทบจะเช้าเย็น แรมโบ้ที่ตอนนี้สวมหมวกรองประธานคณะกรรมการ แก้ไขปัญหาผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคา เกินกว่าที่กำหนด และประธานอนุกรรมการ และหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ หรือทีมปราบสลากแพงนั้นกำลังมีประเด็น เรื่องคลิปเสียงพูดคุยกับจุรีพรสินธุไพร ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ถูกมือดีเผยแพร่ว่ามีการพูดคุยกันถึงประเด็น โควต้าสลากและเงิน สิบห้า ล้านบาท เรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร เด้งรับลูกพร้อมตรวจสอบเรื่องเงินจำนวนหลายล้านนั้นนำไปใช้ในการเลือกตั้งหรือไม่ ซึ่งเข้าข่ายทำความผิดกฎหมายเลือกตั้ง การละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และผิดจริยธรรมของข้าราชการการเมือง เรื่องนี้ร้อนไปถึงพลเอกประยุทธ์ที่ถูกตั้งข้อสังเกตตามที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ให้สัมภาษณ์ ว่าเข้าข่ายให้การสนับสนุนเสกสกลอยู่ด้วยหรือไม่เช่นกัน เรียกว่างานใหญ่เรื่องการปราบปรามขายสลากเกินราคาของรัฐบาล ที่หากทำสำเร็จจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง ก็มีอันต้องสะดุดด้วยคนชื่อเสกสกล ที่ถูกตั้งข้อสงสัยถึงพฤติกรรมมากมาย ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ไม่นานเสกสกลถือเป็นตัวตั้งตัวตีในการขับเคลื่อนพรรครวมไทยสร้างชาติ พยายามจั่วหัวให้ตื่นเต้นเร้าใจ ว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์ big name ชื่อย่อตัวนั้นตัวนี้จะมาเปิดตัวร่วมงานกับพรรค ทำเอาบุคคลที่มีชื่อถูกพาดพิงต้องเก็บตัวเงียบ ปรับแผนกันเสียยกใหญ่ เพราะยังไม่พร้อม ไม่ถึงเวลาที่จะเปิดตัว เป็นเพราะแรมโบ้เล่นใหญ่ จนหลายคนไม่อยากเป็นที่โฟกัส จึงจะเห็นว่าในวันประชุมใหญ่พรรครวมไทยสร้างชาติ บรรยากาศกร่อยไม่เหมือนที่คุยกันไว้แม้แต่น้อยเลย ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์เลือกใช้คนถูกกับงานหรือไม่ แทนที่จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาสุดท้าย อาจเต็มไปด้วยข้อกังขาโดยเฉพาะเรื่องแก้สลากแพง ที่ถูกมองว่าตั้งธงเล่นงาน หรือตีเมืองขึ้นใครหรือไม่ และไม่รู้ว่าคนที่คอยเปิดศึกในวงการจะโดนเอาคืนเมื่อไหร่ ถึงนาทีนี้หลายคนที่รายล้อมพลเอกประยุทธ์ที่อยากอาสาเป็นองครักษ์พิทักษ์นาย คงต้องคิดกันอย่างหนัก และต้องมั่นใจจริงๆว่าตัวเองไม่มีแผลให้คู่ต่อสู้หยิบฉวยมาเล่นงานไม่เช่นนั้นชะตากรรม ก็คงไม่ต่างกับศิระปารีณา ที่แทบไม่มีผู้ใหญ่เหลียวแล หรือแม้แต่เสกสกลที่อนาคตก็ไม่มีใครการันตีได้ว่าจะอยู่รอดปลอดภัยบนเส้นทางการเมืองหรือไม่ เอาแล้วงานนี้แรมโบ้อีสานพูดไม่ออกแน่ สมชัยขยี้หนัก เตือนแรมโบ้ยกกฎหมายซื้อเสียงผิดจริง เจอคุกสูงสุด สิบ ปี นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือคต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กสมชัยศรีสุทธิยากร ภายหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเรียกนายเสกสกล อัตถาวงศ์ หรือแรมโบ้อีสาน ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีเข้าชี้แจง เรื่องคลิปเสียงหลุดใช้โควต้าลอตเตอรี่หาเสียง โดยนายกให้โอกาสนายเสกสกลพิสูจน์ตัวเอง แต่หากผิดจริงไม่เอาไว้ มีรายละเอียดดังนี้ว่า เรื่องแรมโบ้ถูกผิด ว่าไปตามกฎหมายนายกว่าอย่างนั้น หนึ่ง หากใช้เงินซื้อเสียงผิดแน่นอน ไม่ว่าจะได้รับหรือไม่ได้รับเลือก ไม่มีอายุความ เปิดมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด พรปสสดูได้ หากกกต.สอบสวนและเป็นจริง กกต.ต้องยื่นศาลฎีกา เพื่อเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง หรือสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง สอง หากสอบแล้วว่ามีการซื้อเสียง ยังมีโทษทางอาญา เท่ากับผิด มาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่ง ของพรปสสจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี สาม จะใช้ สิบห้า ล้านหรือ หนึ่งร้อย ล้าน เพื่อสู้ฝ่ายตรงข้ามในการเลือกตั้ง เท่ากับแจ้งบัญชีรายรับรายจ่ายหลังเลือกตั้งเป็นเท็จ ผิดมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วรรคสอง ผู้สมัครหรือหากเกี่ยวข้องไปถึงหัวหน้าพรรค ตอนนั้นคืออุตมะ ต้องระวังโทษจำคุก หนึ่งถึงห้า ปี ปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง สิบ ปี สี่ เรื่องนี้หากเป็นข่าวครึกโครม ถือเป็นความปรากฏ ที่กกต.สามารถหยิบยกขึ้นมาพิจารณา โดยไม่ต้องมีผู้ร้องก็ได้ ยกเว้นกกต.ประเทศนี้ไม่เคยฟังข่าว ห้า ดีที่สุดกรณีนี้ผู้มีส่วนได้เสีย คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตสิบ นครราชสีมา ควรยื่นคำร้องให้มีการสอบสวนต่อกกต.เพื่อเป็นต้นเรื่องดำเนินการ หก กรณีกกต.ไม่หยิบยกขึ้นมาพิจารณา สามารถฟ้องอาญา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แก่กกต.ทั้งเจ็ดคนได้ โดยแจ้งความกล่าวโทษได้ทุกโรงพัก ซึ่งล่าสุดนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ได้กล่าวถึงกรณีการปรากฏคลิปเสียงของนายเสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี อดีตรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ยืมเงิน สิบห้า ล้านบาทมาใช้ในการเลือกตั้ง ว่าในทางปฏิบัติ เวลามีเรื่องปรากฏทางสาธารณะ หรือมีผู้ร้องเรียนสำนักงานกกต.จะเริ่มจากการตรวจสอบข้อเท็จจริง หากพบว่ามีมูล ก็จะเข้าสู่กระบวนการสืบสวนสอบสวนตามระเบียบสืบสวนไต่สวนของกกต.ซึ่งในชั้นนี้ยังอยู่ในขั้นของการปฏิบัติตามระเบียบ ส่วนนายเสกสกลจะต้องมาชี้แจงหรือไม่ ก็อยู่ในขั้นตอนต่อไป โดยแต่ละขั้นตอนปฏิบัติมีระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด รวมทั้งต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาและตนก็ยังไม่มีรายละเอียด และยังไม่ได้รับฟังคลิปเสียงดังกล่าว ไม่สามารถที่จะบอกถึงระยะเวลาในการพิจารณาเรื่องดังกล่าวได้ เมื่อถามว่าถ้ากรณีดังกล่าวเป็นความผิดสามารถเอาผิดย้อนหลังได้หรือไม่ นายอิทธิพรกล่าวว่าความผิดใช้เงินซื้อเสียงตามมาตรา เจ็ดสิบสาม พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีโทษหนักถึงเพิกถอนสิทธิ์ แต่ในชั้นนี้ข้อเท็จจริงยังไม่มี และต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย โดยประชาชนต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า อยากเห็นบรรทัดฐานใหม่ครับ ตอบข้อสี่ครับ ยุคนี้กกต.ไม่รับข้อมูลข่าวสารจากภายนอก แค่เรื่องล้อเล่น พี่โบกล่าว ไม่มีมูลเหตุไม่ผิด กกต.ก็คิดว่าเป็นแบบนั้น เลยไม่เอาผิด ใครๆก็รู้ที่นี่ประเทศไทย สุดยอดเลยครับอาจารย์ ขอให้แรมโบ้ได้ตามนั้นสาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง ถ้าเป็นทักษิณ ยิ่งลักษณ์ธนาธรผิดตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้ว คนปฏิบัติกฎหมายส้นเท้าแบบนี้ โบ้นะโคตรเนรคุณชิบหายแน่ ไม่มีอายุความแบบนี้